ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา channel เรานะครับ ก็คือเพื่อที่ให้ทุกท่านนะครับ สามารถนะครับที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ให้ได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมจะมาบอกเล่านะครับ อ่าผมได้ไปร่วมงานกับทาง Stock Tomorrow นะครับ แล้วก็ได้เจอนักลงทุนหลายท่านนะครับ ก็หลายท่านผมก็ติดตามนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณภาววิทย์นะครับ คุณภาววิทย์นะครับ ซึ่งก็ผมก็สนใจติดตามนะครับ แล้วก็เห็นหุ้นที่คุณภาววิทย์ถือนะนะครับ คือสมัยช่วงที่ผมลงทุนเนี่ย ผมก็จะใช้งบการเงินเป็นหลักนะครับ ใช้งบการเงินเป็นหลักนะครับ ผมก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับ คุณภาววิทย์นะนะครับ แต่พอได้พูดคุยกับคุณภาววิทย์เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า เออ เหมือนกับเขาอ่าก้าวข้าม step ของการดูงบการเงินไปแล้วอะนะครับ อ่าซึ่งเป็นอีก step หนึ่งเนาะผมคิดว่าเป็นอีก step หนึ่งนะครับ ก็อ่า ผมอาจจะดูงบการเงินเป็นหลักนะครับ ก็คืองบตัวไหนที่จะดีในอนาคตกำไรจะเติบโตในอนาคต นะครับ ผมก็จะ เข้าไปซื้อดักเอาไว้นะครับ ถ้าราคาหุ้นมันยังไม่เหมาะสมไม่ต่ำเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่แพงเกินไปนะครับ อ่ะทีนี้พองบออกมาปุ๊บมันก็สะท้อนหมดทุกอย่างเนาะแล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็ใช้วิธีนี้นะครับ ซึ่งก็มันอาจจะเป็นวิธีที่แพร่หลายไปแล้วเนาะนะครับ แพร่หลายไปแล้ว มันก็อาจจะเริ่มใช้ไม่ได้ละนะครับ ผมก็มาผมก็สงสัยตัวเองอยู่ตลอดว่าเออวิธี ช่วงที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ภาวะดอกเบี้ยต่ำนะครับ หุ้นที่มีต้นทุนทางการเงินต่ำมันก็ขึ้นกันได้เยอะแยะนะ ส่วนหุ้นที่มีต้นทุนทางการเงินสูงเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นกันหมดทุกคนเนาะแต่ว่าก็จะมี บริษัทที่ได้เปรียบก็คือพวกที่มีหนี้น้อยนะครับ ก็จะมีภาระดอกเบี้ยน้อยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นจุดได้เปรียบไหมนะ ผมก็ได้แลกเปลี่ยนกับคุณภาววิทย์นะครับ ก็เห็นว่าคุณภาววิทย์เนี่ย ได้ลงทุนหุ้นหลายตัวนะครับ ได้ลงทุนหุ้นหลายตัวนะ ซึ่งก็คงไม่ต้องเอ่ยชื่อหุ้นนะครับ ผมก็สงสัยแล้วก็ถามว่าเออทำไมเหตุผลในการลงทุนหุ้นตัวนี้ตัวนี้นะครับ เพราะอะไรหรอครับอะไรเงี้ยนะครับคุณภาววิทย์เขาบอกว่ามันมีรอบของมันนะหุ้นมันมีรอบ ก็คือเหมือนกับว่า อ่าดูรอบของหุ้นนะหุ้นทุกตัวมีวันของมันมีรอบของมันนะเออก็เป็นคำตอบที่ผมค่อนข้าง ไม่ประหลาดใจเท่าไหร่แต่ว่าประหลาดใจพอสมควรเนาะก็คือเหมือนกับว่า อ่าสำหรับผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้เช็คงบการเงินนะครับไม่ได้เช็ค อ่า กิจการอย่างละเอียดเนี่ยผมไม่กล้าซื้อนะ ผมก็จะเป็นลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นการยึดติดในความคิดเดิมๆเนาะเหมือนกับน้ำน้ำที่มันเต็มแก้วนะครับผมจำเป็นต้องเทน้ำในแก้วออกก่อนนะเพื่อรับน้ำใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะไปต่อนะนะครับผมก็ได้พูดคุยก็รู้สึกว่าเออก็เป็นความคิดที่ ต้องไปศึกษาต่อเนาะเพื่อนๆลองช่วยกันคิดก็ได้ หรือว่าจะคอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้คือคุณพวิทย์แกบอกว่าหุ้นมันมีรอบของมันนะ เราซื้อเพื่อดักรอนะครับ แล้วก็พอมันได้รอบ หุ้นมันหุ้นมันก็ขึ้นของมันแล้วเราก็ขายทำกำไรไปนะ อืมก็เป็นความคิดที่ อ่าลองลองคอมเมนต์กันดูนะนะครับ ว่าเป็นยังไงผมว่าก็โอเคนะนะครับ แต่ว่าผมก็คงต้องไปคิดว่าผมจะมาปรับใช้กับการลงทุนยังไงนะอ่ะทีนี้ผมให้ดูบรรยากาศงานนิดนึงนะครับ ผมก็ได้ไปเจออ่าพี่ป้อมนะครับ ก็ผู้ก่อตั้ง Stock Tomorrow นะครับ ถ้านักลงทุนรุ่นเก่าเก่าๆหน่อย ก็อาจจะรู้จักพี่ป้อมนะครับ ในสมัยก่อนหุ้นห้าเด้งนะ Looking นะครับฉายาของพี่ป้อมนะครับ แล้วก็พี่ป๊อปโค้ชพี่ป๊อปนะครับ ซึ่งก็อ่าอันนี้หลายท่านอาจจะรู้จักนะครับ ในโดยเฉพาะสายเทคนิคนะครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ แล้วก็อ่าน้องแพรนะครับ แล้วก็อาจารย์ต๋อมนะครับ ซึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันเช่นกันนะ ก็ผมว่าก็เป็นงานที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เออเป็นงานที่ผมได้รับอะไรหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ แล้วถ้ามีงานแบบนี้ผมแน่นอนว่าครั้งหน้าผมจะไม่พลาดนะครับ เพราะว่าการได้พบเจอกับคนเก่งๆนะครับ แล้วก็ทำให้ เสริมกับ ความคิดของเรานะครับ เพื่อที่จะ เราต้องเป็นคน นักลงทุนต้องมีอัตราตัวตนน้อยนะ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ รับอะไรใหม่ๆเข้ามาได้นะครับ ไม่ใช่ว่ายึดติดกับความคิดเดิมๆนะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้เราไม่ไปไหนเนาะคำว่ายึดติดก็คือไม่ไปไหนใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดเปิดใจนะครับ รับความคิดใหม่ๆนะครับ แล้วก็ จะได้ไปต่อเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ผมได้รับแลกเปลี่ยนมาแล้วก็อยากจะถ่ายทอดต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมา ข้างล่างได้นะครับ หรือไม่ก็ เป็นกำลังใจให้กันก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน หรือว่าอยากจะสนับสนุนเพจก็ซื้ออีบุ๊กนะครับ inbox มาสอบถามได้ หรือว่าเข้าไปที่เว็บนะครับ พิมพ์นายแว่นลงทุนก็ได้นะครับ หรือว่าผมมีคอร์สกับทาง Skill เลนหาหุ้นเติบโตนะ ความลับของหุ้นเติบโตนะครับ ก็ สนใจก็ลงสมัครเรียนกันได้นะครับ คลิปนี้เท่านี้ก็ ถ้า ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ